หลวงตาบุญชื่น พระปฏิบัติกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ในคืนวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 หลวงตาบุญชื่นได้สละจีวรหนึ่งผืน ที่ใช้ห่มตั้งแต่ออกเดินทางจากจังหวัดนครพนม ถึงจังหวัดจันทบุรี เพื่อแจกแด่ศิษยานุศิษย์ที่ติดตามท่านค่ะ อัปเดตเส้นทางการเดินจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น เช้าวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2563 หลวงตาบุญชื่นได้เดินรับบาตรบริเวณวัดทุ่งขนาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี มีญาติโยมเข้ามาทำบุญเป็นจำนวนมาก หลังจากหลวงตาฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ ท่านก็ได้เดินจาริกธุดงค์ตามเส้นทางอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วต่อไป